เอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นไทย คือวัดวาอารามศาสนสถานที่มีอยู่คู่บ้านคู่เมืองมาช้านาน เฉพาะเขตพระนครที่มาวันนี้ ห่างกันไม่กี่ย่างก้าวก็เจอวัดแล้ว วัดนี้คือวัดมหรรณพารามวรวิหาร เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินทรงสร้างไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3 เข้าวัดเพื่อไหว้พระรัตนตรัยเสร็จแล้ว มองเห็นศาลาหลังหนึ่งด้านตะวันออกของวัด ป้ายศาลาจารึกชื่อไว้ชัดเจน เห็นแล้วก็ชวนให้คิดถึงท่าน ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ตอนบวชพระก็ได้ท่านนี่แหละเมตตาเป็นเจ้าภาพให้ อยู่ภพภูมิใด ถ้าท่านมีทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ มีสุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป